ครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้RP 4x4 นะครับ ผมสมคิดคนมักลุยนะครับ เจ้าสำนัก RP 4x4 จะมาแนะนำถาดนะครับ รุ่น Camping World นะครับนี่ครับตัวนี้ป้ายยาว ความสูงสองระดับนะครับ ตัวนี้หล่อเท่นะครับ ติดแล้วภรรยาไม่ออกบ้านคนเดียวนะครับหล่อเท่เซียนใหม่กำลังเป็นที่นิยม นะครับ ติดแล้ววิ่งไปไหนคุยได้ไม่อายเพื่อนแน่นอนนะครับ ตัวนี้ทำไมทำป้ายยาวนะครับ หลายท่านสงสัยนะครับพี่ช่างภาพมองหน่อยทำไมทำป้ายยาวอย่างนี้ทำไมไม่ทำป้ายสั้นนะครับ หลายท่านสงสัยนะครับ ที่ไปที่มานะครับ ของป้ายยาวก็คือ เมื่อก่อนทำป้ายสั้นนะครับ เวลาวิ่งลมตีตะแกรงมีเสียงนะครับ ถ้าเป็นป้ายยาวอย่างนี้ตัวนี้เงียบกริบนะครับ เหมือนขโมยตังค์ภรรยามาซื้อนะครับตัวนี้เวลาวิ่งเงียบกริบไปเลยนะครับ ไม่มีเสียงลมตีตะแกรง ยกเว้นนะครับ วิ่ง100 300 400 5ตัวนั้นมีเสียงแน่นอนนะครับ แต่ให้เงียบกริบไปเลยเหมือนไม่ใส่อะไรเป็นไปไม่ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับความสูงก็สองระดับนะครับ เอาลูกพี่หมุนด้านข้างหน่อย ยกหมุนด้านข้างหน่อยครับนี่ครับด้านข้างเอาช่างภาพมองหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับความสูงสองระดับ นะครับ เป็นที่นิยมเอาด้านหลังหน่อยลูกพี่ด้านหลัง เอาด้านหลังมาหากล้องหน่อย นะครับ ด้านหลังนี่ด้านหลังนี่ครับเป็นอย่างนี้ ดูโครงสร้างหน่อยครับลูกพี่ดูโครงสร้างหน่อย ตั้งขึ้นนะครับ เอาปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยลงมาเลย นะครับ เอาเวียงมาหน่อยครับผม โครงสร้างก็จะมีถักกลาง เอาจับหน่อยจับหน่อย ตรงนี้ก็ถักกลางนะครับ เวลาคนขึ้นเหยียบ ทำให้แข็งแรงนะครับ ไม่ยวบเย็บนะครับ ไม่ยวบเย็บโยก ไม่โยกย้อยย้อยยวบเย็บนะครับ แข็งแรง คนขึ้นได้สบายบรรทุกของได้สบาย นะครับ จุดยึดก็จะมีขวางถาดแล้วก็ยาวตามถาดนะครับ สามารถติดได้กับรถยนต์ทุกรุ่นเอาวางลงไปลูกพี่ นะครับผม นะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับ หรือว่าสงสัยมีข้อกังวลใจอยากจะสอบถาม นะครับ โทรได้เบอร์โทร 096-326-1416 นะครับ สอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม สวัสดีครับ